กรุงเทพมหานครดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมด้วยการกำจัดวัชพืชเปิดทางน้ำไหลทั่วกรุงเทพคืบหน้าไปกว่าร้อยละเก้าสิบล่าสุดได้จัดโครงการกำจัดวัชพืชเปิดทางน้ำไหลบริเวณคลองพระยาสุเรนและคลองบางชันเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และเพื่อช่วยระบายน้ำจากด้านทิศเหนือไม่ให้เข้าสู่กรุงเทพมหานครในกรณีน้ำหลากเช่นเดียวกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
เราอยากให้คลองพระยาสุเรนมีขีดความสามารถเพิ่มขึ้นอีกสองเท่าตัวจะเท่ากับขนาดปั๊มขนาดใหญ่สิบตัวนะครับซึ่งจะทำให้เราสามารถปั่นน้ำผันน้ำเนี่ยที่เข้าสู่กรุงเทพมหานครมาจากทางปทุมธานีเนี่ยลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาออกสู่ทะเลได้เร็วขึ้น
รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร